สวัสดีครับ เต่าทอง ชาแนลพี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ มาแล้วมาแล้ว
อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังภะลัง
เก็บไม่ทัน <laughs> ดีแล้วที่ไม่ใช่ อืม บรรยากาศยามเช้าวันนี้พี่สาวเราก็มาร่วมใส่บาตรด้วยกันนะครับ <laughs> ครับ เมื่อวานฝนไม่ตกพี่น้องนะฮะตกมาติดต่อกัน สามสี่วัน เพิ่งหยุดไปเมื่อวานนะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้า ของเช้าวันใหม่วันอาทิตย์นะครับวันนี้วันอาทิตย์ ดูท้องฟ้าสดชื่นแจ่มใสพี่น้องใส่บาตรแล้ว ท้องฟ้าใครมีตาดีมองเห็นอะไรก็ ลองพิจารณาดูนะครับวันนี้พระอาทิตย์ยังไม่ ทอแสงออกมานะครับก็เป็นบรรยากาศ สดใสท้องฟ้าโล่งโปร่งนะครับ บรรยากาศเมฆ เห็นกล้องนี้แล้วกับกล้อง iPhone นะพี่น้องคนละเรื่อง <laughs> กล้อง iPhone เห็นถ่ายเมฆถ่ายท้องฟ้าแจ่มใสนะฮะ กล้องเราก็ตามธรรมชาติ สวยมุมมองไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สำหรับ คลิปใส่บาตรเช้านี้เต่าทอง ชาแนล ก็ขอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับสวัสดีครับ